สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยูริ เขาเจ้าบอกว่ายูริรอ
บ่สู้พ่อหนุ่มดอกครับ
ไอ้ ตัวเป็นเนาะเงือดไหลพอบ่ได้มักนอกวันไหนลูก <laughs> แต่ว่าก็เขินอยู่นะอะไรอย่างนี้บ้าข่อยคือหัวงอกเลยวะเอออย่าฝ่างอกซ้ำพอนุ่มเด้ออันยูริ
ครับ
<laughs> เออวันนี้นะครับเดี๋ยวพอบทบาทในยูริ
แม่นครับ
รู้สึกว่าเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะบทน่ะ
แม่นครับ
คนเก่งเขาก็ต้องเพิ่มบทให้ แล้วก็ความจำดีนะครับแล้วก็ท่องได้ดีเออเรียนรู้ได้ไวนะอย่างน้องยูริตอนนี้บทเริ่มขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นปั๊บ จังหวะกันเป็นพระเอก เอาอีกจังหวะกันเป็นพระเอกนะแต่ว่านะครับตอนนี้ทีเนี่ยคือคืองานเยอะเพราะฉะนั้นต้องรักษาดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
ครับ
เนาะแต่ว่าของน้องบ่ได้เป็นห่วงอย่างอื่นเพราะว่าหนึ่ง ไม่ดูดไม่ดื่มไม่เสพ นะมีแต่ทานข้าวแล้วก็นอนพักผ่อนแล้วก็ เล่นโซเชียลนิดนึงอะไรอย่างนี้แค่นั้นเองนะก็คือรักษาสุขภาพดีลูกนะครับอืมตอนนี้ยักปีแล้วนะลูก
ตอนนี้สิบหกครับ
สิบหกปีเต็มหรือว่าเลยล่ะตอนนี้เลยล่ะ
ตอนนี้ก็เลยแล้วครับ
เลยแล้วเนาะอืมนะครับตอนนี้รู้สึกว่าพรีเซนเตอร์นะครับเราเขารั่วรั่วรั่วขนาดนะอย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องยูริด้วยนะครับชื่อช่องว่า
ยูริโตเกียวมิวสิค
ยูริโตเกียวมิวสิกตอนนี้คนติดตามแบบไหลลืมลืมเพลงเขาหอดใส่ละลูกเออถามเรื่องเพลงอย่าคล้องบ่ได้เด้บ่ได้เด้เพลงถึงไหนแล้วเออ
เอ่อเวอร์ชันซิงน่าจะประมาณล้านล้านห้าหรือล้านเท่าใดบ่ครับ
คือโดยรวมภาพรวมมันอยู่ตกไปที่เท่าไหร่สองล้านกว่าได้ยัง
น่าจะพอแล้วครับ
เออพ่อกับว่าอาจจะเลยละมั้งนะกับทั้งสองเวอร์ชัน นะน่าจะเลยแล้วตอนนี้ทั้งสองเวอร์ชันนะครับ แฟนแนวใดนะครับก็ประสบผลสำเร็จนะครับในระดับหนึ่งเนาะการที่สิแตะล้านหรือติดเต็มมาแรงมันมันมันก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาแต่ว่าดีได้ว่าได้เร็วอยู่นะครับ ที่แน่ๆผมบอกข่าวดีไปอย่างนึงก็ได้อีกไม่นาน บทเพลงใหม่กำลังจะมา เออเร็วหรือช้าบลูติดตามเบิงแต่ข่อยนะสำหรับก็มือถือข่อยเองข่อยอยากฟังยูริ อ่าล่ำเพราะว่ายังหูว่าพี่น้องยูริเกินนะเพราะมากแล้วทางโทนเสียงของยูริคล้ายๆอาจารย์หำเฉลิมพลนี่สิ่งที่ข่อยมาก คือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะทางที่มันก็ไม่ใช่แบบใครจะได้ง่ายๆขนาดนั้นเนาะ อันเนี้ยคือจังเพลงอย่างตามใจแน่เจ้าเถิดลานี่ ข่อยฟังยังไงข่อยคนทิ้งลุกอ่าเฉพาะเพลงคือคือคือยูริแบบถ่ายทอดมาได้ดีมากนะครับแต่ว่าบนเนี่ยอาจจะมี เอออาจจะมีกรรำนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเพลงสีฮอดนี่น่าจะเป็นเพลงก่อนอยู่เนาะเท่าที่ได้ยินเนาะเออเป็นเพลงก่อนอยู่พี่น้องอย่าลืมรอเชียร์แต่ตอนนี้เราต้องไปฟังก็คือหนึ่งแฟนแนวใดสองล่องมูลสามอะไรนะของไอ้ปลาทูน้อย
ครับ แม่แม่กลองสองใจครับ
เอ อแม่กองสองใจพูดว่าสิว่าเอ้าเพราะยังจำเพลงอันลูกเต้ากับว่าได้บ่แมนบางทีมันมันเยอะอะตอนเนี้ยคือตอนนี้กำลังเลือกเพลง ให้น้องๆแต่ละคนไปเรื่อยเราจะปล่อยอย่างเงี้ย ให้ให้ให้แม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ได้ฟังไปเรื่อยนะครับพี่น้องเออกับข้าวมาถึงแล้วด้วยโอ้เนี่ยอยากให้กินเอาโอเคฝากกดติดตามสำหรับของน้องยูริแล้วก็ช่องของแม่น้องแล้วก็ น้องสาวเออพี่น้องอย่าลืมไปกดติดตามนะครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าน้องคลิปนี้เขาส่งข่าวประมาณนี้กับน้องยูริพระเอกน้อยสุดหล่อนะครับใจดีที่ใช้ดีพร้อมนะโอเคเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าแล้วพี่น้องเด้อสวัสดีครับ